พี่พีรอแป๊บดิ โอ้โห ผมกำลังเพิ่งไปเปิดไลฟ์พี่เขาชวนผมเล่นเกม อันนี้ไม่ใช่ไก่ KFC ธรรมดานะครับผมเป็นไก่ที่ พี่วอยเหยียบใน เขาเรียกว่าอะไร teaser เขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งนั้นอะ พี่ห้อย <laughs> เอาจริงๆอันนี้ผมเดี๋ยวอันนี้คือจริงๆผมจะมาพูดเรื่องนี้แหละ ทำไมผมต้องชื่อห้อยอ่ะ เอางี้ทำไมผมต้องชื่อห้อย คือ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นไหม คือนึกออกปะ โจ๊ก แจ็ค ชื่ออะไรวะ แจ็คโจ๊กแทททูอารัน กูเป็นห้อยได้ยังไงโอ้โห จบ ฮ้าว ใช่ไหมล่ะคือจริงๆผมตั้งใจเพราะว่าเราต้องแบบ แตกต่างจากคนอื่นไง เปิดเพลงดีกว่าวะ อยากให้ทุกคนติดตามใช่ครับ เพราะว่า สนุกจริง ผมดูยินวอต่อยกันก็สนุกแล้วอะ แป้งนาโนดครับดูอะไรดีครับผมทุกคน ดูสิ พี่ห้อยโอเคจบแล้วผมต้องไปยังไง ขึ้นมาอย่างเงี้ย Was meant to be คนวางไก่โอ๊กใช่ครับผมคือผมนี่เป็นคนวางไก่โอ๊กเองแหละ คือแบบ จริงผมชอบฉันนั้นมากเลยนะ คือคนจะคิดว่าแบบ เดินถอยมาต้องชนแบบ ชนอกให้ยินอะไรเงี้ยแบบโอ้ย เหยียบไก่ค่ะ จบ ชื่อห้อยได้ไงก็เพราะว่าวันนั้นไม่ได้ใส่เกงอะไรอะเอาอะไร อาจจะเป็นคนส่งของใช่ไหมล่ะ เลือดที่ปากแอบกินซอยจุแม่นบอก สูก็พูดไป ฮะ ซื้อหลอกสาววายอยู่แล้ว คือแบบ ริสกี้เฟเบียน ห้อยมีคู่ไหม อันนั้นนั่นแน่ นั่นแน่ อยากรู้ว่าสิ ไม่รู้ <laughs> ผมจะไปรู้ได้ไง ฮะก็เห็นเท่าที่ทุกคนเห็นน่ะก็เห็นดูอยู่พร้อมกันใช่ไหมล่ะ หิวข้าวเหรอ ทำไมคุณไม่กินอ่ะ สั่ง KFC ตามนะเอาเลยครับ ขอไอจีบอลหน่อยออกพี่ดูอยู่ครับอันที่พี่ดูอยู่นั่นนะครับผม จะมีพี่ลาบนะพี่รุธเฮ้ถูกแล้ว ใครเป็นคนปล่อยคิวยุงคะ ผมเลี้ยงไหมครับ เลี้ยงยุงเหรอเลี้ยง เนาะ ข้ามไปวันปล่อยซีรีส์ได้ไหม ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยววีคหน้าก็ปล่อยแล้วซีรีส์ตัวเต็มอ่ะ อันนี้ผม จากที่ผมถ่ายมาอันนี้น่าจะมีประมาณ80 EP ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะอยู่รอดูวันไหวหรือเปล่าแบบ เอ๊ะเมื่อไหร่จะจบทีเมื่อไหร่จะจบที คือแบบ80 EP แล้วแบบ EP ละชั่วโมงอ่ะนึกออกปะ อยู่กับใครอยู่คนเดียวครับ เครื่องนี้หยินรวยไหม อาจจะรวยนะ เอาจริงผมว่าอาจจะรวย100 EP ก็ดูโอ้โหเนี่ยคนแบบ คนพิมพ์ไปเรื่อย ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะดูแบบ100 EP อ่ะคุณอาจจะเบื่อแล้วคุณอาจจะเบื่อแบบ หน้าพวกผมแหละ คุณก็คงไปหาซีรีส์เรื่องอื่นดูแล้วที่มันแบบจบไวๆอ่ะ คือบางคนคงไม่อยู่ดูหรอก100 EP อ่ะผมก็เข้าใจอะว่ามัน ยาวใช่ไหมล่ะมันคุณก็เกลียดคุณก็เบื่อแล้วอ่ะ แต่ว่านั่นแหละ เอ้าคุณไม่เชื่อว่ามี80 EP จริงๆ จริงๆ เอา80 EP จริงๆ Feel excited when filming? Yeah. ใช่ at the same time. <laughs> จริง 80 EP คุณเชื่อไหม อาทิตย์คิดดูดิ80 EP ใช่ป่ะ อาทิตย์ละ EP เดือนหนึ่งก็มี4 EP แล้ว ปีหนึ่ง42 48 40 48 EP คุณรอประมาณแบบดูประมาณ2ปีอะกว่าจะจบอะคุณรอได้ไหม แบบคุณจะอยู่ดูหรือเปล่า <laughs> ใช่ ชื่อห้อยครับตัวละครอะ ใส่ปลาเขียวหรอเป็นสีน้ำข้าวไม่มันเป็นแกงเขียวหวานไง ผมบอกเลยนะเมนูที่อร่อยที่สุดใน KFC คือข้าวแกงเขียวหวาน คือ <coughs> อีเข้าจมูก <coughs> อร่อยวะ อร่อยแต่อันตรายวะ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ เขาเอาแกงเขียวหวานออกอะ แบบไม่ขายแล้ววะผมร้องไห้อะ ใช่ ผมร้องไห้เลยตอนนั้นเพราะว่า ผมสอบตก นายไม่ได้กินทุกอย่างหรอ ข้าวขึ้นจมูกอ่ะ น้ำที่คอนเสิร์ตยินเป็นยังไงบ้าง อร่อยนะ เป็นคอนเสิร์ตที่แบบคอนเสิร์ตจบแล้วผมไม่กล้าเข้าไปดูในแฮชแท็กเลยอะแบบ อาย เงยให้เงยหน้าขึ้น เฮ้ย เชื่อใครอ่ะ เฮ้ยจริง เฮ้ย หายจริงว่ะทุกคน ถ้าสมมติว่ามีเม็ดข้าวอยู่ในจมูกอะแบบสำลักอะให้เงยหน้าขึ้นไปหายเลย เฮ้ยมันลงมาได้ไงวะ พอเงยหน้าปุ๊บมันลงมาเลยอะ อ่า
It's something about you that's so familiar, something that's got me
โอ๊ยนี่ฮาว
to know ya. And I can't put my finger on it, but it feels
ไว้น้องพร้อมมาครับ
like I've been here before.
น้อง เรียกพร้อมธรรมดาไม่ได้นะ นี่คือพร้อมเอสพันแน่เป็นไง
Wonder, I swear I met you.
โหพิมพ์ภาษาจีนมา你是中国人吗？我是泰国人นะอืม
What it is, oh, but I've been here before.
พรุ่งนี้มันเกิดน้องเพียงหน่อยกินข้าวก่อนสิเนี่ยเราก็รีบเนี่ย
Here, and I'll be up.
ถ้าอร่อยให้ยกนิ้ว ผมยกนิ้วเลย แต่เป็นนิ้วโป้งไง อร่อยจริง
I love you time and time again. I know just
เอฟเสื้อจะใส่ เอาเลยไหม
you
เอาไง ส่งเลขบัญชี เอ้ยเลข เอ๊ะ เลขที่อยู่มาเลย
Maybe I'm crazy. There's nothing for you, and I can't wrap my head around it, but it feels.
พี่ยินอยู่กับพี่ไหม อยู่กับพี่วอค่ะ
Maybe you was feeling for you.
ไอ้ผมพูดไปเรื่อยไอ้ผมพูดไปเรื่อยอะ แคปไปลงทวิตปะเนี่ยอันแน่ๆผมพูดไปเรื่อยจริงมันไม่ได้มีมูล ไม่ได้มีมูลความจริง คือแบบ พูดออกไปเองแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ พี่วอก็อยู่ของพี่วอพี่ยินก็อยู่ของยิน แต่ละคนมีบ้านแต่ละคนไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ ทุกคนมีบ้านยินมีบ้าน วอมีบ้าน
I love you time and time.
อยู่ด้วยกันทำไม
Just how the story ends up.
<laughs>
Now that I believe that you and I'll be a fool for you. I know it's
อิ่มแล้วครับ ทุกคนไปนอนกันเถอะผมอิ่มละ
and I'm a fool.
อยู่ด้วยกันทำไมใช่
I love you time and time again. I know just how the story ends.
คนเราอะไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาค่ะถ้าไม่ใช่แฟนกันอะ โอ้ แคปไว้แหละลงทวิตเตอร์ไว้เนี่ย คุณ เดี๋ยวผมลงทวิตเตอร์ดิคุณ เนี่ยตัดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็หยุด pause แล้วใช่ไหมหยุด pause คลิปแล้วก็เอาลงแล้ว รู้ผมรู้ ใช่ไหมล่ะ โอ้ โอนมาเลยเดี๋ยวผมพูดให้เดี๋ยวผมอยากรู้อะไรบอกอยากรู้อะไรบอกมาเลยโอนมาโอนมาจดเลขบัญชีหรือยัง กรุงไทย ลาเล่น พี่อันสวยมากเลยนะโหสุดๆคนนี้คือถือว่า ผมว่าจะส่งไปแบบ มิดแกนอะ <coughs> ส่งไปทุกเวทีอะมีเวทีไหนอะ ล่าสุดแอนโทเนียนี่คืออันโทเนียค่ะ สุดๆ ตอนขึ้นคอนเสิร์ตคือใครนี่ผู้จัดการเหรอหรืออะไรหรือศิลปินงง แล้วจะสั่งอะไรมาเยอะแยะ กล้องวงจรปิดเท่าไหร่ กล้องวงจรปิดผมขอสักแบบ ตอนนี้คนดู 4,000 ผมขอคนละ20 บาท ผมปล่อยกล้องวงจรปิดเลย <coughs> แล้วก็กล้องวงจรปิด บ้านผมเองค่ะ เนาะ คือบ้านผมเนี่ยแบบบ้านมีกล้องวงจรปิดแบบ ไม่ใช่บ้านคนอื่นแต่บ้านผมเอง ใช่ไหมล่ะเพราะอย่างนั้นน่ะ ก็บ้านผมไง My house man จริตเยอะเกินใช่ไหมล่ะ Hola hola ¿qué tal? Hola toda gente ¿qué está haciendo? สปอยสิ่งที่อยู่โอ้โห spoil สิ่งที่อยู่ในกล้องวงจรปิดคือ <coughs> พูดไม่ได้ ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวแบบ แปะเลขบัญชีเลยเนี่ยคุณก็ ผมก็โดนด่าอีก เนี่ยตอนเนี้ยอยู่กันเต็มเลยแต่ตอนเนี้ยพิมพ์กันสนุกเลยแต่พอผมโดนอ่ะ ไม่มีใครเลยจ้าอยู่โดนคนเดียวจ้า เนี่ย เลอะเลย <coughs> หลอดไฟก็ไลฟอร์ดอะไร หลอดไฟคืออะไร มันมีอะไรมันแบบ คือเห็นปุ๊บอะเนี่ยไหลออกมาเลยอะแบบ มันไหลออกหูออกมาเลยอะแบบสมองมันไหลออกมาเลยอะ ใช่ไหมล่ะ พร้อมโอนบัญชีเตรียมทนายใช่ไหมล่ะ ทนายเตรียมทำไม ทุกคนเอาจริงผมว่าทุกคนต้องนอนแล้วพูดไปเรื่อยอะแต่ละคนอะ แต่ละคนดูพูดไปเรื่อยเนี่ยผมต้องแบบ ใช่ไหมล่ะดราม่างั้นไอ้แก คนที่ทำเธอคือพี่ชายเธอ ลูกคนเดียวค่ะพี่ชายอะไรเอ่ย ลูกคนเดียวค่ะ <coughs> มันหวานไหมอ๋อมันไม่หวานมันแบบมันเลี่ยนเลี่ยนอ่ะมันแบบ วิธีแก้เท้าบวม <laughs> อะไรคือวิธีแก้เท้าบวมมามันยังไงวะ ไปแล้วไปนอนสวัสดีครับไปแล้วครับทุกคนนี่ผมต้องไปเล่นเกมแล้วนะเนี่ยไปดีกว่าบอลตัวตลอดใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกคนพิมพ์ฝันดีครับทุกคน ตามธรรมเนียมครับทุกคนพิมพ์ฝันดีค่ะฝันดีค่ะพิมพ์เรื่องฝันดีค่ะ ไปนอนก่อนนะโอเคไปละ เร็วเร็ว พี่บอลเป็นหวัดเหรอคะไม่เป็นหวัดค่ะเป็นแฟนค่ะเอ๊ะเขินนะดิเขินนะดิรู้นะเนี่ย เราเล่นเราเล่นใช่ไหมล่ะคนไทยพูดไปเรื่อยอ้าว <coughs> บอลมีงานที่ระนองบ้างไหม ไม่แน่ใจเลยครับ ระนองเหรอ ระนองกับระยองมันอยู่คนละท่ากันเนาะ สั่งน้ำมูกก่อนจะให้ไป <coughs> คุณให้ผมสั่งน้ำมูกทำไม กินไหมเอาไง เราเล่น ไปละ You speak Thai so good yeah ไม่ คนไทยค่ะ เกิดและโตที่ไทยเพราะฉะนั้น